มูลนิธิพระยูไลไภษัชย์สงเคราะห์มอบโลงศพให้กับมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการจำนวน สี่สิบสาม โลงสำหรับใช้ในกิจกรรมสาธารณกุศลที่มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรปราการพระอาจารย์ดรพิสิทธิ์ศรีวิชาองค์พจนกรโกศลประธานมูลนิธิพระยูไลไภษัชย์สงเคราะห์เจ้าอาวาสวัดธรรมปัญญารามบางม่วงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมพร้อมคณะสงฆ์ห้ารูปตลอดจนกัลยาณมิตรผู้ใจบุญกว่าร้อยคนร่วมกันรับมอบโลงศพจำนวน สี่สิบสาม โลงให้กับทางมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการสำหรับใช้ในกิจกรรมสาธารณกุศลศพยากจนและศพไร้ญาติภายใต้โครงการตามรอยพระโพธิสัตว์มูลนิธิพระยูไลไภษัชย์สงเคราะห์โดยมีนายธนกฤษปิยะศิรินันท์ประธานมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการพร้อมด้วยคณะที่ปรึกษาคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการร่วมกันรับมอบโดยบรรยากาศภายในงานองค์พจนกรโกศลดรพิสิทธิ์เทียนบ่าวเจ้าอาวาสวัดธรรมปัญญารามบางม่วงประธานมูลนิธิพระยูไลไภษัชย์สงเคราะห์ได้นำคณะพระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญร่วมกันสวดมนต์บทใหญ่เดินรอบโลงศพจำนวนสามรอบก่อนที่จะทำพิธีส่งมอบให้กับมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการโดยนายวิเชียรวิริยะสัจจาประธานสมาคมกุศลสงเคราะห์ในปังเนียมฮุกเสียตลาดน้อยสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานครและคณะกรรมการบริหารมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระภิกษุสงฆ์นอกจากนี้นายวิเชียรวิริยะสัจจายังได้มอบเงินจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทถ้วนให้กับทางมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการในครั้งนี้ด้วย
ขอขอบคุณ ที่ให้การต้อนรับ ทางสมาคมกุศลสงเคราะห์เป็นอย่างดี ที่มาร่วมงานในครั้งนี้รู้สึกปีนี้เรา รู้สึกอบอุ่นใจมากที่สาธุชนทุกท่าน
ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
Audio Jungle.